สนุกแน่ เปิดโปรแกรม volleyball หญิงไทย U21 หลังชนะออสเตรเลีย เข้ารอบชิงอันดับ 5 ศึก VTV Cup 2025 การแข่งขัน volleyball หญิงนานาชาติ VTV Cup 2025 ครั้งที่ 19 ประจำปี 2025 VTV Cup 2025 จัดโดยสหพันธ์ volleyball เวียดนาม VFV ณ เมืองหวินฟุก ประเทศเวียดนาม volleyball หญิงทีมชาติไทย U21 หรือทีมเอสโคลาไทยแลนด์ ลงสนามรอบจัดอันดับ 5-8 หลังจากเมื่อวานนี้แพ้ทีมชาติฟิลิปปินส์ 0-3 เซต 17-25 21-25 21-25 แต่วันนี้ volleyball หญิงไทย U21 เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้สำเร็จ เอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้ 3-0 เซต สกอร์ 25-16 25-22 25-20 ทำให้ volleyball หญิงไทย U21 ผ่านเข้ารอบชิงอันดับ 5 ไปพบกับทีมชาติเวียดนาม U21 ซึ่งไทยเคยเอาชนะมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B โดยเฉือนคว้าชัยไปแบบสุดระทึก 3-1 เซต สกอร์ 33-31 20-25 25-22 25-18 โปรแกรม VTV Cup 2025 รอบชิงอันดับ 5 วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2568 14:30 น.ทีมชาติไทย U21 vs เวียดนาม U21 ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง YouTube VTV แถเทา